สวัสดีค่ะเปิ้ลค่ะ
โอเค House and Land Package เริ่มด้วย
ค่ะ
step หนึ่งค่ะ step หนึ่งอะไรเอ่ย
ก็คือเลือก location นะคะ คือเราจะต้องมีในใจก่อนว่าเราอยากอยู่ทิศเหนือทิศใต้ ทิศตะวันออกทิศตะวันตกอะไรเงี้ยค่ะเราเลือก location เสร็จแล้วเราก็
เขตไหนเขตอะไรอยู่เขตไหนโอเค
อยู่เขตไหนอยากแยกไหนแล้วก็ step ต่อไปก็คือเลือกที่ดิน เรียกหรือเรียกว่า land แปลงว่าเอาแปลงไหน
ที่ดิน land
แปลงหนึ่งแปลงสองแปลงสามจะมีตาม lot number เนี่ยค่ะคือก็จะดูว่า land size เนี่ยเท่าไหร่เราจะเลือก300 250อะไรเงี้ยค่ะก็ step ต่อไปคือเลือกแบบบ้าน
อืม
ซึ่งแบบบ้านเนี่ย ทาง developer เขาจะมีแพ็คมาให้เราเลือกว่าเอาแบบ A แบบ B แบบ C แบบ D ซึ่งแต่ละแบบนั้นน่ะก็ต้องเลือกให้ match กับ land ที่เราเลือกด้วยนะว่าเราได้ที่ดินไซส์ไหน จะต้อง match กัน แล้วแบบบ้านเนี่ยราคาก็ไม่เท่ากัน แล้วแต่ว่า มีแบบสองชั้นหนึ่งชั้นมีแบบ อะไรนะ ห้องกี่ห้องอะไรเงี้ยค่ะ คือราคาไม่เท่ากัน พอเราเลือกได้แล้วเนี่ย เราตกลงว่าเราจะเอานี้แหละ
โอเค อ่ะ
เอาแบบนี้เอาบ้านแบบนี้ แล้วก็
อ่ะ
วางเงินมัดจำที่เซลล์ เงินมัดจำเนี่ยก็คืออยู่ที่2,000ถึง5,000แล้วก็แล้วแต่ developer ด้วยว่าเขาจะรอเรากี่วัน ถ้าเกิดว่าโครงการนั้นขายดีมาก ก็คือ2วันก็ไม่รอแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดโครงการแบบ standard ทั่วไปก็รอที่ประมาณ5วันก็เรียกว่า cooling period คือการรอติดต่อ ทนายเพราะว่าทนาย จะช่วยเราอ่าน contract ก็คืออ่านสัญญา สัญญาว่าสัญญาที่ดินเราเนี่ยเป็นยังไงLand register คือการลงทะเบียน สิ่งสร้างเมื่อไหร่อะไรยังไงเนี่ยค่ะพอทนายอ่านให้เราเสร็จวันที่เราไปหาทนายเนี่ย เราจะต้องไปเซ็นสัญญาที่เรียกว่า exchange เซ็นสัญญาว่าเราอะตกลงนะที่เราจะซื้อที่ดินผืนนี้ แปลงนี้ แล้วเราก็จะต้องจ่าย 10%ของราคาที่ดิน
อืมอืม
สมมุติที่ดินราคา400,000เราก็จ่ายอยู่ที่40,000เหรียญ นะจ่ายอยู่40,000เหรียญนะคะ ใช่พอหลังจากนั้นเนี่ยก็คือทนายก็จะบอก step ขั้นตอนเราว่าเราจะต้องจ่ายค่า council เมื่อไหร่จ่าย stamp duty เมื่อไหร่เป็นราคากี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเงื่อนไขต่างๆ หรือข้อสงสัยทุกอย่างที่เรามีคำถามเนี่ยเราถามทนายได้เลยเพราะทนายเป็นคนดูแลเราทั้งหมด พอหลังจาก land register แล้ว step ต่อไปคือ contract อันที่สองมันแยก contract กันนะคะอันที่สองก็คือเป็นเรียกว่า contract ตัวบ้านก็คือ content contract ก็คือ ตรงนี้อ่ะแล้วแต่ developer ด้วยว่าจะให้เราจ่ายที่ 10%หรือจ่ายที่ 5%ของราคาสิ่งปลูกสร้างตรงนั้น พอเราจ่ายตรงนั้นพอ step แรกผ่านมา step สองนี่นะคะไอตัวบ้านเนี่ยพอเราจ่ายไปแล้วเนี่ยระหว่างนั้นนะก็จะดำเนินการก่อสร้าง พอดำเนินการก่อสร้างเนี่ยก็จะต้องมี developer เนี่ยเขาเรียกเงินเขาเรียกบิลมาเก็บ ผ่านที่เรา แต่เขาไม่ได้เก็บที่เราเขาเก็บที่แบงก์เพราะว่าเรากู้แบงก์ไปแล้ว เป็น5 step อย่างยกตัวอย่างคืออย่าง step หนึ่งอ่ะถมที่ step ที่สองอ่ะปูพื้น step ที่สามอ่ะ อะไรนะหิอะไรนะเสาบ้านอ่ะทำเสาบ้านทำตัวกำแพงทั้งฝาอ่ะใช่
ฝา
step ที่อะไรนะสามสี่ก็คือทำตัวหลังคาทำตัวปลั๊กไฟจนกระทั่งเสร็จสิ้นขบวนการทั้งหมดจน เราไปรับเซ็นรับตรวจบ้านแล้วเราก็ได้กุญแจแล้วก็ได้ครอบครองตัว Land and House สมใจเลยเนี่ยค่ะ step คร่าวๆมันจะมีประมาณนี้นะคะ
อืมอืมโอเคแล้วคนก็ถามอ่ะแล้วอย่างโบรกเกอร์นี่ควรจะคุยตอนไหน โบรกเกอร์
โบรกเกอร์จริงๆจริงๆจริงๆเรา
แบงก์อะ
แบงก์อ่ะจริงๆเราแนะนำว่าคุยคร่าวๆก่อนเลยวันที่เรา หมายว่าตั้งใจจะซื้อบ้านเราจะได้วางแผนถูกว่าเราเนี่ยหมายถึงว่าตัวลูกค้าเนี่ยเหมาะที่จะ ซื้อ แบบไหน land house town house หรือว่าเป็นอพาร์ตเมนต์เนี่ยค่ะ คุณจริงๆจะต้องคุยกับทางหมายว่าทางที่มีทีมงานอย่างเรามีทีมทั้งทีมเนี่ยมันจะครบ loop หมดเลยไม่ใช่ไปคุยกับโบรกเกอร์แยกคุยกับเซลล์แยกคุยกับทนายอีกคนนึงแยกมันทำงานมันจะไม่เป็น loop แล้วมันจะแบบ ช้าเนี่ยค่ะควรจะคุยแบบกับทางเราที่มีทีมครบวงจร
ทำงานทีมเดียวกัน อ่า
ใช่ที่เดียวกัน
อ่าโอเคโอเคเพราะควรจะประสานงานกันแล้วมันทำให้งานเร็วขึ้น
ใช่เร็วขึ้น
ไปมันคุ้นเคยกับการทำงานก็เอางี้ว่าก็วันนี้ก็เรื่อง House and Land Package ก็เท่านี้ถ้าใครต้องการจะทราบรายละเอียดนะคะ ก็เรามีเบอร์ข้างล่างนี้วันนี้นะคะเรื่องบ้านนะคะสำหรับเราสองคนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะเปิ้ลเล็กกับเปิ้ลใหญ่ขอ bye bye ไปก่อนค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ